ได้ลองแล้วค่ะ ร้านชาบูหม่าล่าเปิดใหม่ใจกลางสยามสแควร์มีบาร์น้ำจิ้มเคลื่อนที่ด้วย ร้านตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 3 ชื่อว่าร้านต้าเจิ้ง Chinese Hotpot ร้านนี้จะมีทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะคะ ส่วนในเมนูจะมีน้ำซุปให้เลือก 8 อย่าง เลือกได้สูงสุด 3 ช่อง แล้วก็จะมีพวกเซตเนื้อให้สั่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ซึ่งแต่ละชั้นตกแต่งไม่เหมือนกัน ตกแต่งเป็นสไตล์จีนโมเดิร์นน่านั่งที่สำคัญแอร์เย็นสุดๆเลยค่ะ และหลังจากที่เลือกโต๊ะนั่งเสร็จนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟ welcome drink เป็นน้ำมะม่วงเสาวรสปั่นรสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่นให้เราดื่มค่ะนั่งรอไม่นานหม้อน้ำซุปก็มาเสิร์ฟค่ะ
นั่ง
วันนี้จัดแบบ 3 ช่อง ตัวแรกเป็นซุปต้าเจิ้งหม่าล่า อีกตัวเป็นซุปคอลลาเจนซี่โครงหมู แล้วก็ซุปโอสถไก่กระเพาะปลาที่น้ำจิ้มกันบ้างค่ะ
ดู
ของร้านนี้จะมีน้ำจิ้มให้เลือกทั้งหมด 4 ตัว แล้วเขาจะมีแบบถ้วยเล็กพร้อมช้อนนะคะ ให้เราชิมก่อน ซึ่งถ้าชอบตัวไหนนะคะ ก็สามารถบอกให้พนักงานผสมให้ได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะ แพรขอให้พนักงานผสมให้เราลองทุกรสเลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาน้ำจิ้มทั้งหมดนะคะ และเวลากินนะคะแนะนำให้ตักพริกเผาเต้าเจี้ยวดำที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะ มาผสมกับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วบูตึงด้วยค่ะ จะยิ่งอร่อย ส่วนนี้นะคะจะเป็นบาร์น้ำจิ้มเคลื่อนที่ ซึ่งถ้าใครจะปรุงรสอะไรเพิ่มนะคะ ก็สามารถตักปรุงเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนน้ำแพรเลือกเป็นชาอูหลงเย็น refill นะคะ แก้วละ 40 และหลังจากนั้นนะคะ เนื้อที่เราสั่งเอาไว้ก็มาเสิร์ฟ ตัวแรกจะเป็นเซตรวมลูกชิ้นนะคะ แล้วก็สั่งเป็นเนื้อวากิว A4 เนื้อวากิว A5 แล้วก็หมูไอเบริโก ส่วนถาดนี้นะคะเป็นลูกชิ้นหยินหยางที่เราสั่งมาค่ะ เป็นหมูผสมกับกุ้ง แล้ววันนี้แพรสั่งพวกเมนูเส้นกับฟองเต้าหู้มาด้วยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มนำเนื้อวากิว A5 นะคะ ไปลวกในซุปหม่าล่า แนะนำว่าให้ลวกเนื้อแค่พอสุกพอนะคะ เสร็จแล้วก็มากินคู่กับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วบูริม ตัวเนื้อคือนุ่มหอมเข้ากันดีกับน้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบมันเยอะสามารถจัดเป็นเนื้อวากิว A4 ได้นะคะ พอลวกเสร็จนะคะ แพรก็มากินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้มังกรค่ะ ตัวนี้จะได้รสชาติเต้าหู้ยี้น้ำจิ้มรสชาติเข้มข้นมีความเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี และอยากจะบอกว่าแพรชอบเมนูเนื้อตุ๋นของที่นี่มากค่ะแนะนำให้เอาไปลวกให้ร้อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มบูริมเนื้อนุ่มมากแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ พอกินเนื้อเสร็จนะคะเราก็มาลองหมูกันบ้างตัวหมูไอเบริโก้นะคะ เราจะเอาไปลวกให้สุกเสร็จแล้วจะเอามากินคู่กับน้ำจิ้มงายูนนานค่ะ ตัวนี้นะคะจะรสชาติออกเปรี้ยวไม่มาก มีความเผ็ดแล้วก็เค็มนิดๆ เมนูถัดมาที่แพรลองนะคะ เป็นลูกชิ้นหยินหยาง เราก็จะนำพายที่เขาให้มานะคะ มาคลุกผสมกันก่อน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะปาดเป็นก้อนๆใส่ลงไปต้มในน้ำซุปแบบนี้เลย
ตัวลูกชิ้นกุ้งนะคะ แนะนำให้ต้มในซุปต้าเจิ้งหม่าล่าแล้วก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วบูริมค่ะ กุ้งเด้งมาก
ส่วนลูกชิ้นหมูนะคะ ได้ feel หมูปั้นก้อนค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้คือเข้ากันสุดๆ ส่วนเซตลูกชิ้นต้าเจิ้งนะคะ ที่ร้านนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นเนื้อเลย แล้วก็เอาลงไปลวกในซุปนะคะ เสร็จแล้วก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มงาสีขาวๆบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆค่ะ ตัวลูกชิ้นตอนกัดคือนุ่มชุ่มฉ่ำสุดๆค่ะ ส่วนฟองเต้าหู้ม้วนนะคะ แพรจะเอาไปจุ่มในซุปหม่าล่าจุ่มแค่ไม่กี่วิก็พอนะคะ เสร็จแล้วเอามากินคู่กับน้ำจิ้มบูริมได้เลย ฟองเต้าหู้จะยังมีความกรอบอยู่ค่ะ ส่วนตัวเส้นหนึบหรือเส้นมันเทศนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ลงไปต้มในซุปหม่าล่าเช่นกันค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็อร่อยนะคะ ตัวเส้นเขาจะมีความเหนียวนุ่มหนึบอยู่แล้วค่ะทุกคน นี่ก็ซูดเข้าไปเลยจ้า และอีกหนึ่งเมนูที่ทานแล้วชอบมากนะคะ ก็คือเส้นมันฝรั่งของร้านนี้นะคะฝอยมาเป็นเส้นละเอียดเลยค่ะ มองผ่านๆนึกว่าเส้นบะหมี่เลย เส้นเขาก็จะกรึบๆนุ่มๆตอนเคี้ยวนะคะ และอีกหนึ่งเมนูที่นำให้ลองก็คือเอาข้าวสวยมา แล้วก็ตักไก่ขึ้นมาโปะราดด้วยน้ำจิ้มบูริมค่ะ เนื้อไก่คือเปื่อยนุ่มมาก ได้ feel เหมือนกินข้าวมันไก่ค่ะ แต่รสชาติไม่เลี่ยนเท่านะคะ และที่ร้านนี้นะคะเขาจะมีเครื่องเคียงเป็นกระเทียมหยกด้วยนะคะ ตัวนี้จะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆกินตัดเลี่ยนได้ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็กินเกี๊ยวกุ้งทอดต่อแป้งบางกรอบมากค่ะทุกคน จะมีน้ำจิ้มบ๊วยมาให้จิ้มด้วยนะคะ และพอเริ่มตึงๆจากของคาวนะคะ แล้วก็มาลุยของหวานกันต่อ ซึ่งเมนูสลัดชี่ของที่ร้านนะคะ เป็นเกล็ดหิมะที่เข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก วันนี้แพรจัดเป็นชาไทยกับยูสุฮันนี่มาลองค่ะยังรู้สึกว่าเย็นไม่พอนะคะ ที่ร้านเขามีเป่าปิงด้วยค่ะมีให้เลือก 3 รสชาติ วันนี้แพรจัดเป็นรสนมสด เกล็ดหิมะรสนมสดละลายในปากเลยค่ะ และที่ร้านต้าเจิ้งทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาจะมีแสดงโชว์ด้วยค่ะ และนอกจากมีแสดงโชว์ให้ดูนะคะ เขายังมี costume ที่แต่งเป็นงิ้วค่ะ มาคอย entertain ด้วย สามารถขอถ่ายรูปกับพี่ๆเขาได้ด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ จะตั้งอยู่ที่ชั้น 4 เลย ใครมาแถวสยามสแควร์ลองไปทานร้านนี้กันดูนะคะ